เนี่ยท้องสูบไฟสวย จัดประหลัดไม่ได้บอกแต่มันก็สุดจัดจริงๆ ครับสวัสดีชาวไทยนะครับที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านนะฮะวันนี้ครับพบกับพวกเรานะครับทีมงาน Club 11 Sukhothai ลัวครับวันนี้ เราพาทุกท่านนะครับออกมาตีเหยื่อปลอมครับที่อ่างเก็บน้ำแม่มอกครับอำเภอเถินจังหวัดลำปางครับ ตอนนี้ฝนกำลังจะตกครับดูนะ ครึ้มๆครับตอนนี้พายุ เข้าแน่นอนครับลมพัดแรงมากๆเลยนะฮะแต่ไม่รู้ว่าจะได้ปลาหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมดูครับว่าวันนี้จะโดนปลาอะไรไหมนะวันนี้มากับน้องเอกสุดหล่อครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ต้องโดนแล้ววันนี้โดนฝนนะไม่ได้โดนปลานะ ไปแล้วมาติดตามรับชมกันเลยครับ ต้นกีสปูน สีทูน้ำมากๆ ไม่กัดนะครับไม่กัดแต่มันอยู่ครับปลา สูบที่นี่เยอะมากครับ ยิงไป และดึงฝั่ง ส่งครับ ถ่ายไว้หรือเปล่าถ่ายไว้ด้วย หมันหน่อยครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ action ครับโอ้ action ครับคันโชว์ปัญนาไว้เพียวนะครับ เต็มเนี่ย ถ้าเต็มข้อเราเต็มแข้ง โอ้ยไม่ยอมไม่ยอม ครับไซโลนะครับนี่ไซใหญ่ เรือ ไปแล้ว ป่าไปแล้วป่าไปแล้วเหยียบไปก่อน นี่ครับ ปลากระสูบครับไซส์นี้เป็นโลนะครับเนี่ยไซส์โลสีสวยครับ สีทองหางเหลืองๆเลยครับวันนี้เนี่ยโชคดีมากครับวันนี้เราเจอปลากระสูบใหญ่นายเอกเป็นไงบ้างครับวันนี้
สุดยอดครับ
ไปลุยกันต่อเลยครับหาตัวต่อไปกันดีกว่า วันนี้เราใช้เหยื่อเป็นเหยื่อ sinking ครับนะเห็นปลากระสูบไหมครับเนี่ยครับ มันนูนๆมาแล้ว แจะไปดิ ปลากระสูบเป็นฝูงครับวันนี้ เราลองหาดูครับว่าอยู่แถวไหนนะครับมาอยู่แถวนั้นนะ ยิงครับ มันไล่มาไหม มีน้ำนูนไล่มาครับ แต่ไม่กัด เนี่ย ที่มาของปลากระสูบมันเกลียวนะครับนี่นะอยู่ใกล้ๆเราก็มีนะครับ โอ้ปลา ปลา โอ้โหนี่ครับ โอ้โหอยู่ไม่อยู่ อยู่ไม่อยู่อยู่ครับ อันโต อันโต นี่ครับ ปลากันอยู่ครับ ปันอยู่นี่ อยู่ไม่อยู่ ตีไกลด้วยครับ ยังอยู่หรือเปล่านะ ปลาอยู่ครับปลาอยู่ ปลายัง อยู่ในป่า อัดไว้น้ำตื้นครับนี่ครับเห็นปลาแล้วเมื่อกี้ ยังอยู่ครับนี่ครับ โอ้โหตัวเล็กด้วย น้องก็นึกว่าตัวใหญ่ยกแม่งเลยครับคันธรรมนาไว้เพียวครับผมโอ้โห ไปแล้วไปแล้วปลา เดอร์ ทำไมปล่อยมันไปนะครับ งัดมา งัดมา งัดมาฝนตกด้วย ลมพัดแรง นี่ครับไซใหญ่ๆงัดแทบไม่เข้านะครับ ดูครับดู action คันทบนาวไว้เพียวนะครับ เบรก เนี่ยทั้งสูบไซสวยน้ำวัดเด่นนี่นะ แบบนี้ครับมันไม่ยอม ไม่ยอมเลย สูบบินก็ได้แล้วกันง่ายกว่ายกให้แล้ว ไซสวย สูบไซโลนะครับดู action คันนะครับเนี่ย ผมก็พัดครับฝนก็จะตก นี่นะ ว้าวโหโลกว่าตัวเนี้ย
โลกว่าได้ตรงนี้
ไปดูกันนะจะถ่ายรูปดีกว่าตัวเนี้ยน่าถ่ายรูปมากเลยตัวใหญ่ใหญ่ ครับ อันตรายอันตรายอันตราย โอ้โห
โดนผมมา
โดด นี่นะครับ นี่เลยไซส์ใหญ่สวยปิ๊กบึ้มเนี่ย ไซส์โลกว่าครับสูบสีทองเลยเมื่อกี้กัด ไปอีกแล้ว อ่ะโอเคจับมันค้างดีกว่า ดู
เด็กสาย
สูบเบอร์ ถ่ายอยู่นะครับ ไล่มาน้ำนูน โดน นี่ครับ นี่ฮะคันว่าสุดแอคครับตัวนี้ สุดจัดสุดจัดประหลัดไม่ได้บอกแต่มันก็สุดจัดจริงๆ นี่ครับอุ้ย ไซโลครับเนี่ยครับ หนีบปั๊บผมหนีบเงี้ยปลาอยู่หมด หนีบปุ๊บอยู่ปั๊บ เลยนะครับ ตัวผู้ครับตัวนี้ น้ำแตก นี่ครับ
โอ้ย
ต่อ
จะต่อ
ใช้สวยๆนะกระสูบเลยครับ ไปลุยกันต่อ กลับมาแล้วเนี่ยกลับมา เฮ้ยรวย นะครับ เฮ้ยเฮ้ย ใหญ่ด้วย ต่อ รุด มากี่ตัวนี่ อ๋อโดน ไปเลย ในเรือ ลองดูในเรือเปิดท้ายดูหน่อย ครับฟ้ามืดครับตอนนี้ฟ้ามืดมากฝนตกด้วยครับ นี่ผมกางร่มมานะครับ สุดยอดครับตอนนี้บรรยากาศกลางฝนครับตกปลานะตอนนี้เราได้แต่ปลากระสูบนะครับ แล้วนายเอกครับตอนนี้ซอยไม่ยั้งเลยนะครับตอนนี้ โดนหลายตัวนะวันนี้ครับ
มันมากครับ
ตัวใหญ่ๆสวยๆเลย โอเคครับเดี๋ยว เรารอฝนหยุดเราจะไปตกปลากันเนี่ยตอนนี้มันมีทั้งฝนมีทั้งลมด้วยครับเลยเนี่ยมัดไว้ตรงนี้มัดตรงนี้ไว้ครับเมื่อกี้โดนกระสูบใหญ่ไปตัวนึง เข้าตอนะครับเมื่อกี้เอาออกไม่ทันนะครับผมไซส์ใหญ่มากไซส์โลกว่า2 โลเลยแถวนี้ครับ เดี๋ยวรับ ชมผลงานกันต่อดีกว่าจะได้ปลาอะไรเพิ่มเติมนอกจากปลากระสูบไหมนะ
เป็นล่างปากไม่ดีเลย งับเลย
ฝนมันตกโคตรเยอะเลยครับ
นวดจนหญ้าเนียน
อยู่ เอาละครับตอนนี้ก็มาถึงยามเย็นๆกันแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับบ้านกันละ นี่ก็ประมาณ6 โมงกว่าแล้วครับท้องฟ้ามืดครับ ที่สำคัญก็มาแล้วฮะมืดเลยข้างหลังครับวันนี้ ผลประกอบการก็ได้ปลากระสูบครับชะโดมีไล่กัดแต่ก็ยังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะครับ นี่ก็ลมแรงครับวันนี้ลมโคตรแรงแรงทั้งวันเลย นี่ก็เดี๋ยวฝากติดตามกันต่อไปแล้วกันวันนี้คงจบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
ลงอย่างเดียว